ดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟิวซ่า Making Production นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Team Fortress 2 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราก็จะกลับมาสู่คืนวันวานนะครับ จะมาเล่น Team Fortress 2 นะครับ หรือ TF2 ของเรานั่นเองครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็คือผมย้ายช่องนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ตอนเนี้ยคิดว่ากลับใหม่มาทำแล้วนะครับ ตอนเนี้ยนะครับ โอ้ คือตอนเนี้ยผมกลับมาทำใหม่แล้วนะครับ ช่องนะครับ ก็นะ ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย เรามีดาบเว้ย โอ้โห โอ้โห จริงๆมันดาบทหารหรือเปล่า ดาบ soldier หรือเปล่า ดาบ soldier แบบนี้ เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบจะว่าเราจะเล่นเป็นตัวอะไรดี เล่นไพโลดีไหม เล่นทหารนั่นแหละ เล่น soldier อ้าวกรรม เปลี่ยนเป็น เลยดิ เป็นสเกลดีกว่า เราจะเน้นความเร็วนะ เฮ้ย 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 นี่ โอ้ เล่น engineer ดีไหมเนี่ย ไหนๆของไม่ใช้เราลบให้หมด เฮ้ย เฮ้ย เรามีปืนนะ ปืนของไพโลเราใช้ดีกว่า ปืนไพโล ปืนไพโล นี่ หูสุดยอด มา นะ โอ้โห โอ้โห สวยงาม สวยงามเหลือเกิน เอ๊ะเราจะไปวันนี้ผมจะไปเฝ้า ผมจะมาเฝ้าไอ้นี่นะฮะ เอ้าไม่มี engineer เฝ้าเลยเหรอ engineer อะไรอ่ะ เอ้ย มีคนมา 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 เตรียมดัก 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 รอดักอย่างเดียวแล้ว โอ้โห ตอนนี้ อ้าว โดนเลย โดนเลย เราเล่นเป็น Engineer ดีกว่า นะ เอ้ย มี engineer หนึ่งคนด้วย เอ้ยอยู่ข้างนอกอะ spy เอ้า ว้า โอเค ผมจะสร้าง dispenser นะครับ โอ้ ยังไม่ทันสร้างเลย เอ้ย นี่มันปืนของ engineer นี่นะ ใช่ไหม เราจะสร้าง dispenser ตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกัน เฮ้ยจะปุ๊บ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 หนีหนีหนีลบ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  โอ้โห ยังจะเอาอีกเหรอ โอเค เราจะ สร้าง dispenser ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นเลเวล3ให้หมดครับ แล้วค่อยไปตั้งนะครับ เป็นตั้งป้อมกันนะครับ แล้วค่อยมาตั้งป้อมเป็นป้อมป้องกัน เดี๋ยวเรา teleport ไปด้วยสร้าง teleport นะครับ เราจะสร้าง teleport จากตรงนี้นะครับ ให้ นี่ เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนนะครับ เข้าไป เราจะส่งตัวแทนนะครับ เข้าไปทดสอบนะครับ ว่า <laughs> ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับ มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เฮ้ย ยัด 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 ตีเหล็กนั่นไง เลเวล2ละ เอาหมดแล้วอะเหล็กหมดแล้วอะ เฮ้ย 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 มันจะมาฝึกยิงธนู โอ้โห แม่นมาก แม่นมาก โอ้โห แม่นมาก แม่นมาก ตอนนี้ครับ medic ไม่ต้องการแล้วนะครับ โอเค แป๊บนึง อ๋อ โอเค อ้าวเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห โดนซุ่มแหละนะ อันนี้เขาคนรู้จักนะครับ จริงๆนี่มันไม่ใช่เซิร์ฟไทยหรอกมาเล่นเฉยๆนะ จริงๆเซิร์ฟไทยก็มีแหละนะ แต่ว่าไม่เอาไม่เล่นเราเล่นเซิร์ฟฝรั่งไว้ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะ มุ่งหน้าไปที่ นะ เส้นที่ก่อนนะ เฮ้ยหลบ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 เฮ้ย ทหารโซเดอร์ไปยุ่งอะไรกับเขา เฮ้ย เก๋ามาเก๋ามาเก๋ามา เอาเกือบตายแป๊บนึง เรา ง้างไว้ก่อนง้างปืนไว้แล้วเราก็ยิงนะ โอ้โหโผล่มายิงเลย ครับ โห spy เล่นอย่างนี้เลยเหรอ spy เล่นแบบนี้ก็ได้เล่นแบบนี้เล่นแบบมีสไตล์นะ นี่แทง โอ้โห เฮ้ยเรามี sniper เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืน sniper ก่อน เลือกเป็น sniper แล้วเราก็ นี่เอาเป็น hunting bow เดี๋ยว hunting man โอเค เรามีธนูละ <coughs> นี่ โอเคไป ลงไปเลย นี่คนนี้ปลอมเป็นไพโลอ่ะเดี๋ยวปลอมเดี๋ยวทำเนียนเดี๋ยวทำเนียน ไล่ฟัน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  เฮ้ย เนียนไปหรือเปล่า แป๊บนึง เนียนโอ้โห โดนเผา รู้สึกธนูจะไม่เหมาะกับเราละ นี่ ไรเฟิลปกติมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย นี่แหละ เราจะแปลงร่างเป็น hitman แล้วนะ <laughs> ฮิวให้อีกฝั่งหนึ่งดีมาก เยี่ยมทดสอบฝีมือในการแม่นยำปืน แป๊บนึงเราจะนั่งซุ่มอยู่แถวๆนี้นะ เอ๊ะรู้สึกเหมือนเจอ เฮ้ย ไพโลนี่เนียนไปหรือเปล่าเฮ้ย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 ยิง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  ยิงโอ้โห เราจะไม่เล่นตัวนี้แล้วนะ เริ่มรู้สึกแปลกๆกับตัวนี้นี่ ไพโรนั่นเอง ไพโรนี่รู้สึกดี อ๋อเฮ้ยทำอะไรกัน อ๋อจะแลกของอ๋อเฮ้ยเฮ้ย ไม่เล่น Engineer ดีกว่า เล่น Engineer ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเล่นไอ้นี่ก่อน เล่นเป็นไพโลก่อน โอ้โหโดนหน่อยนึง แต่ไม่เป็นละอาหลบทานด้วย โอ้ ต้องให้สปาไปอย่างเดียวแล้วสภาพเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บ ว้า อุตุปรุป เอา โอ้โหตะลุยตะลุยเลย สภาพนี้เราต้องเล่นเป็นสปายอย่างเดียวละ หายตัว <coughs> เราจะตามคนนี้ไปนะครับ ไปไหนไปด้วยช่วยได้ไปไหนไปด้วยช่วยได้ ไปไหนไปด้วยช่วยได้ <laughs> โอ้โหโห มาอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 3 2 1 เยี่ยม บุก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  ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่า <laughs> อ่ะ เปลี่ยนด่านละ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ